สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> เจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ อันนี้จะมาดึงเจ้า ฮิตาชิก่อนนะ น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเปล่า นี่ครับ ไม่จม แต่ตัวนี้หนัก ตัวนี้หนักหน่อย เอาข้าวตัวนี้ยังเกี่ยวไม่เสร็จด้วยนี่ โอ้ยถมข้าวเลยด้วยนี่ ครับอ๋อดันใหม่ว่าดินตรงเนี้ย โอ้ นี่ครับต้องเอาต้นมะพร้าวมาเรื่อยๆครับ ไม่อย่างนั้นมีสิทธิ์จม เขาบอกไว้เลยครับต้องเอาต้นมะพร้าวเท่านั้น <laughs> ไม้อย่างอื่นก็ได้นะแต่ว่า มะพร้าวนี่มันจะเกาะ กับแผกดีมาก ไม่มีการไหลตก นี่ก็เป็นข้าวยังไม่เกี่ยวครับ แต่เราก็สามารถลุยได้นะเพราะว่าเราหลบได้ครับ ไม่ให้เหยียบข้าว ดูครับร่องรอย ตอนกลับต้องไปที่ใหม่ <laughs> กับเพื่อมเลยครับ ธีรณัฐการโยธา ซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม โอ้ยเดินอย่างกระเพื่อมเลยครับโอ้ดู สมองนะ ดึงสมองครับ โอ้ แม่เจ้า เสี่ยงนะครับ เนี่ยถ้าไม่มีต้นมะพร้าวเนี่ยจบเลยอย่าอย่า ขนาดต้นมะพร้าวต้องหาต้นยาวๆหน่อยอันนี้เป็นสองท่อนครับ เสียชัย อยู่โซนลำปลายมาศครับ ยืนไม่ดีนี่มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันนะ ดูครับ คนขับต้องฝีมือครับ ทางที่ดีน่าจะตัดมาท่อนยาวๆหน่อย อันนี้สั้นไปครับ โอ้ยอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ต้นมะพร้าวมันสั้นไปดิ น่าจะเอาต้นยาวๆมานี่ ดูอะกระเพื่อมเลยน่ากลัว อุ้ย ร้อนครับเดี๋ยวไปเอาร่มก่อนอุ้ยอันนั้นสตาร์ทติดแล้ว อ๋อสตาร์ทรอแล้ว เราไม่ต้องใช้ร่มหรอกอู้ ไปไปไป อู้กระตุกแล้ว
มันเป็นไงป๋า
เดี๋ยวนะไปดูกัน น่าจะถึงแค่ตรงนี้มั้ง ไม่มีแรง โอ้ตูด จะวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้ครับมันติดดินแล้ว โอ้ โอ้ย น้ำมันเครื่องพุ่งเลยครับ โอ้ยแน่ น้ำมันเครื่องพุ่งหมดเลย ทำไมน้ำมันเครื่องมันพุ่งจังเลย จะดึง เออทำไมน้ำมันเครื่องมันพุ่งจัง
ขึ้นไปด้วยกัน
ฮะ
ขึ้นไปด้วยกัน
ครับ พุ่งเลยอ่ะ โอเคเขาวางแผนกันครับว่าจะเอายังไง
ยางมาขุดดินออกมันอย่างนี้เลยนะ
ว่า น้ำมันเครื่องมันคือพุ่งวะเถอะ
อืมโอ้ครับ
ว่า
แต่มาใส่สูตรครับ
ว่า ไม่ได้ถอด
สิได้เห็นไหมอยู่มั้งครับ
มันมีท่อหายใจวะ
ก็ดีได้ไปบ่ ฮะ ก็ดีไปบ่
ท่อท่อหายใจมันไม่ได้ถอดออกบ่
พอมันพออยู่ข้างล่างหมดแล้วครับมันใหญ่
เนี่ย ระดับเลยเนี่ย
ครับ
ที่ระบายเลยว่า
โอ้ยมันมันบ่แม่นมันตันมันหรอบ่บ่บ่ถอดออกก่อนบ่
ถอดก็ได้เหรอครับคนอยู่ทั้ง
บ่
สองทั้งนี่ครับ
มันไหลออก อันตรายเหรอ เฮ้ย
มอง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  มอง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  ผมเชื่อมองยังครับ
แม่นบ่
เราผมกันนั่นหน้าต้องยางไม่มีเหรอครับ ยางมันขุดที่ดินออกให้ผมเหรอครับ
นี่ต้องย่างมาขุดข้างหลังเนี่ยมันสวิงบ่ได้ มาค่อนข้างจะยากด้วยเนาะ
เออนั่นแล้ว
<laughs> คนทำไปโคอือเลย
ผมจะไหนเดี๋ยวมา
อยู่หลังรถครับ สีเหลือง
ต้องยางมัน
โอ้ขอบคุณครับ
เหรอครับยาง
มาบ่ได้ที่น่ะมันสิตัวย่อน้ำกันนี่เนี่ย อันนี้ก็ย่อคุณยางไปพูดไหม
ตรงนี้มันมีใหม่อยู่นี่ครับ
ถึงมาเป็นหยังวะเนี่ย
ก็หนาเป็นนะครับเดี๋ยวเกินไปครับ
ต้องดับขนาดนี้ไหม นะ
ก็หนาเป็นบันไดหรอก
เดี๋ยวคุยกันก่อน จะดึงแบบ ดึงให้สวิงมาตรงๆนี่นะ
ครับไอ้มันพอตัดที่ดินออกเลย
อ๋อ
ยังหูเลยว่ามันยางบ่ได้ครับ
<laughs> ยังโมยังไม่เลย อันนี้มันน่าจะมีไม้ร่องเลยดึงมามันก็บ่จมอยู่วะ
มีไหมห้องนี่ครับ
อ๋อ
ห้องไว้แล้วครับมันดีขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นขึ้นเนี่ย
บ่
พี่ดินแข็งอย่างเด้อเนี่ยตั้งแต่ยากไปได้อ่านเพราะ
เอาสลิงแล้ว สลิงซอยน้ำ
ขอถ้า
อ้ามขอไปขออันนี้
อันนี้ก็โยกเยกโยกเยกอยู่โอ้ยคือมีผึ้งอยู่ข้างในนั่น ว่ามันเห็ดลังอยู่ในนี่ป่ะ โอ้โหจอดนานด้วย มีผึ้งอยู่ด้วย ไม่กล้า ที่จะมาครับ เขาบอกว่าเขาดึงแต่เมื่อคืน น้ำมันเครื่องพุ่งหมดเลยเหรอ มีทางเดียวครับให้เจ้า เอส เค สองร้อย
ลองลองลองกระแทกก็ดีป่ะพ่อใหญ่เพราะว่ามันยางมาเลย
เดี๋ยว
เพราะว่าดินแถวนี้น่ะดินแข็งอยู่
โอ้ยอย่าประมาทหรอก <laughs> เอาใหม่มานำ
แม่น้ำดีที่สุดป่ะ
ใหม่มานำ
เดี๋ยวประมาทเถอะผมว่าไม่มองดีที่สุด
ครับ เอาไงครับ พยายามสวิงให้มันได้องศา โอ้ มันเละหมดเลยครับ อันนี้ก็กระเพื่อม นี่ครับเกาะสลิงแล้วก็ ช่วยช่วยดึงให้มัน ไปทางนี้ เกาะสลิงแล้วครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือให้มันสวิงได้ที่ที่จะดึงขึ้นครับ อ้าวไปแล้ว เดินมาเดินเดินมาขุดไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองเกาะดูครับ เกาะแล้ว ทางนี้ก็ควันขโมงเลย ควันขโมงโฉงเฉงครับ อ่ะ เลย โอ้ยอันนั้นไม่อยู่แล้วไปไป ไม่ไปครับ น้ำมันเครื่องก็หยดตลอดเวลาเลย โอ้ย ไม่ไหวครับ โยบยาบโยบยาบแล้วฝั่งโน้นครับ อ่ะเดี๋ยวเราวางแผนใหม่ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ